มีงูไม่กี่สายพันธุ์ที่ยังคงพบได้ในบางส่วนที่หนาวเย็นที่สุดของยุโรปและอเมริกาเหนือ แม้อุณหภูมิลดลงใกล้ถึงจุดเยือกแข็งพวกมันก็จะอยู่ในถ้ำใต้ดิน ถึงแม้พวกงูปกติจะไม่ใช่สัตว์สังคม งูหางกระดิ่งนับพันตัวอาจอยู่ในถ้ำเดียวกันตลอดฤดูหนาว ไม่เหมือนสัตว์เลือดอุ่น พวกงูไม่สามารถเพิ่มอุณหภูมิของร่างกายให้สูงกว่าสภาพแวดล้อม และเมื่ออุณหภูมิลดลง พวกมันจะจำศีลภาวะหยุดนิ่งซึ่งอาจกินเวลาถึงครึ่งปี งูพิษ รวมทั้งงูหางกระดิ่ง ทนอากาศหนาวได้ดีกว่างูชนิดอื่น ในฐานะสัตว์เลือดเย็น งูส่วนใหญ่ชอบสถานที่เช่นนี้ป่าที่มีหนองน้ำชุ่มชื้นในฟลอริดา ที่นี่อากาศปานกลางเป็นส่วนใหญ่ โลกปานกลางพบกับเขตร้อน ผลก็คือเกิดชีวิตที่น่าประทับใจ พวกสัตว์เลื้อยคลานอย่างจระเข้อเมริกันพบกับสภาพที่พวกมันชื่นชอบและอยู่ร่วมในสวนอีเดนอันเขียวชอุ่มกับงูหลายสิบสายพันธุ์ งูกาเตอร์ซ่อนตัวอยู่ในพงอ้อหวังจะจับปลาหรือกบ ตามทฤษฎีมันอยู่ในสภาพแวดล้อมเช่นนี้หลายร้อยล้านปีก่อนที่งูชนิดแรกจะปรากฏกาย วันนี้งูคอตตอนเมาส์หยุดดื่มน้ำในหนองทางตอนใต้ หนึ่งในงูพิษที่ร้ายแรงที่สุดในสหรัฐ มารอคอยอยู่ชายน้ำเพื่อกินปลาและกบ งูปรับตัวเข้ากับที่อยู่หลากหลายและฝึกฝนสัญชาตญาณการฆ่าให้รับกัน ขณะที่บางตัวหลบซ่อนอยู่ในเงามืดรอคอยเหยื่อบางตัวอาศัยความว่องไวเพื่อดำรงชีวิตอยู่ งูจำนวนมากเชี่ยวชาญการอยู่นิ่งเหมือนตาย อยู่โดยไม่เคลื่อนไหวเป็นเวลานาน แต่เมื่อพวกมันขยับ พวกมันทั้งเงียบและปราดเปรียว ที่อันแห้งแล้งว่างเปล่าทางตะวันตกเฉียงใต้ของอเมริกาเป็นสวงสวรรค์ของพวกงูมากกว่า แม้ที่อยู่จะมีตั้งแต่ทุ่งหญ้าจนถึงป่า พวกมันทั้งหมดก็รวมอยู่ในระบบนิเวศที่ขาดแคลนน้ำอย่างวิกฤต ที่นี่ในฤดูร้อน อุณหภูมิบนพื้นผิวอาจเกิน 150 องศาฟาเรนไฮต์ และในตอนกลางวันมีเพียงฝุ่นเท่านั้นที่เห็นเคลื่อนไหว ความร้อนจนไหม้เกรียมและสภาพที่แห้งแล้งทำให้พืชทะเลทรายกลายเป็นเชื้อเพลิง แม้ชีวิตปรับตัวได้กับสภาพที่แห้งแล้งที่สุด สัตว์ที่อยู่ที่นี่ก็เหมือนแขวนอยู่บนเส้นด้ายระหว่างความเป็นกับความตาย สัตว์ทะเลทรายจำนวนมากพัฒนากลไกเพื่อช่วยพวกมันรับกับผลของความร้อนและความแห้งแล้ง สัตว์จำพวกกวางติดอาวุธอย่างดีเพื่อจัดการกับความร้อนสุดขีดของทะเลทราย ขนของมันมีเซลล์อากาศซึ่งป้องกันมันจากความร้อน และมันสามารถดูดน้ำได้มากตามต้องการจากพุ่มไม้ที่มันกิน พวกกระต่ายทะเลทรายเชี่ยวชาญในหลักการที่พวกมันสามารถอยู่ได้ตลอดชีวิตโดยไม่ต้องดื่มน้ำ บางตัวหลบความร้อนโดยขุดโพรงอยู่ใต้ดิน ขณะที่สัตว์ทะเลทรายชนิดอื่นเดินทางไกลเพื่อเสาะหาแหล่งน้ำสุดท้ายที่เหลืออยู่ สัตว์เลื้อยคลานทะเลทรายอย่างกิ้งก่าชายครุยได้ความชุ่มชื้นส่วนใหญ่จากตัวเหยื่อของมัน สัตว์เลื้อยคลานได้เปรียบอีกอย่างหนึ่งในเกมการอยู่รอดในทะเลทราย คือผิวหนังที่ผ่านไม่ได้ เนื่องจากพวกมันไม่สูญเสียน้ำจากการขับเหงื่อหรือขับปัสสาวะ พวกมันสามารถอยู่ได้ในที่ร้อนที่สุด แห้งที่สุดที่พวกนกและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอยู่ไม่ได้ สัตว์ทุกชีวิตในทะเลทราย พวกงูดูจะอยู่สบายที่สุดในที่อยู่นี้ และในจำพวกนี้มีไม่มากที่มีกิตติศัพท์ร้ายกาจเหมือนงูคอรัล งูคอรัลอาริโซนาเป็นหนึ่งในงูที่มีพิษที่สุดในอเมริกา มันใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ใต้ดิน ที่ซึ่งมันล่างูชนิดอื่นและสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก งูคิงโซโนราเมลเทนที่ไม่มีอันตรายมีสีสันคล้ายคลึงเพื่อหลอกนักล่าให้เข้าใจผิดคิดว่าเป็นญาติที่อันตรายกว่าของมัน ทะเลทรายโซโนราของอาริโซนาตอนใต้เป็นที่อยู่ของสัตว์เลื้อยคลานมีพิษ ซากของต้นตะบองเพชรที่ตายแล้วซ่อนอาหารอันโอชะ ไข่ของนกกระทาแกมเบลตกจากรังของมันโดยกีฬามอนสเตอร์ที่มาลักขโมย แม้จะมีพิษที่ร้ายแรง กิ้งก่าก็ใช้อาวุธนี้เฉพาะป้องกันตัว มันชอบที่จะกินลูกนกที่ไร้กำลังหรือปล้นสะดมรังนก ด้วยลิ้นเหมือนงู มันตรวจตราไข่ดูว่ามันจะกินใบไหน มันจะกินเฉพาะบางส่วน ปล่อยที่เหลือให้ฟักเป็นตัว สัตว์ทะเลทรายที่มีชื่อเสียงอีกชนิดหนึ่งคือสัตว์ที่ต้องรับผิดชอบต่อการเสียชีวิตของมนุษย์มากกว่าสัตว์เลื้อยคลานชนิดอื่นในสหรัฐ คืองูหางกระดิ่งไดมอนด์แบ็กตะวันตก แม้งูหางกระดิ่งจะเป็นหนึ่งในงูอันตรายที่สุดของสหรัฐแต่นักฆ่าชนิดนี้ก็ไม่ใช่จะปราศจากศัตรู งูคิงชอบเนื้องูหางกระดิ่ง ในวงรัดแน่นของงูคิงที่อันตรายยิ่งกว่าพิษ แล้วนักฆ่าอันตรายตัวหนึ่งก็กลายเป็นอาหาร คโยตี้เป็นศัตรูอีกชนิดหนึ่งของงูหางกระดิ่งแม้ลูกที่ไร้ประสบการณ์อาจเสี่ยงตายถ้าถูกกัด เพื่อป้องกันนักล่างูหางกระดิ่งอาศัยพิษของมันบวกกับสารกลิ่นรุนแรงจากต่อมตรงทวารหนัก ปกติแล้วงูหางกระดิ่งอาจจะเตือนให้ผู้ที่จะรบกวนงูว่าการเผชิญหน้าโดยไม่ระวังตัวอาจถึงตายได้ นักล่างูที่ประสบความสำเร็จต้องอาศัยความเร็วและความว่องไวที่จะจู่โจมงูก่อนที่พวกมันเองจะถูกจู่โจม นกโรดรันเนอร์เป็นชนิดหนึ่งที่ยอดเยี่ยมในเรื่องนี้ ใช้ปีกและหางของมันล่อหลอกอย่างเชี่ยวชาญ นกโรดรันเนอร์ทำให้งูสับสน และก่อกวนความพยายามที่มันอาจจะโจมตีกลับ แล้วขณะที่งูว้าวุ่นมันก็ถูกจู่โจม กับเหยื่อปกติของมัน สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กอย่างหนูและกระรอก งูไดมอนด์แบล็กเป็นนักล่าที่มีประสิทธิภาพ เหมือนงูทะเลทรายส่วนใหญ่ ระหว่างกลางวันอันร้อนระอุ มันหาที่ลี้ภายใต้ดิน ขณะมันสำรวจถ้ำ มันบังคับหางของมันให้อยู่นิ่งเพื่อไม่ให้เหยื่อรู้ตัว ดูจะไม่มีทางรอดสำหรับหนูตะบองเพชร แต่เหมือนงูส่วนใหญ่ งูหางกระดิ่งสายตาไม่ดี ในแสงสลัวมันอาจยากที่จะมองเห็นเหยื่อเว้นแต่เหยื่อจะเคลื่อนไหว เชื่อกันมาช้านานว่าพวกงูสะกดจิตเหยื่อของมัน ตรึงเหยื่ออยู่กับที่ด้วยการแลบลิ้นจนมันพร้อมจะจู่โจม แต่หนูอยู่นิ่งมิใช่เพราะงู แต่เป็นสัญชาตญาณยอดเยี่ยมของมัน เกรงนักฆ่าจะรู้ที่อยู่ของมันด้วยการเคลื่อนไหว มันได้ผล ตำนานตายยากในอเมริกาตะวันตก ในสายตาของคนจำนวนมาก งูไดมอนด์แบ็กยังคงเป็นหนึ่งในงูที่ร้ายกาจที่สุด ในภูมิประเทศที่ทุรกันดารควรจะสังหารโดยไม่ปราณีเท่านั้น มีไม่กี่อย่างที่จะหยุดยั้งการล่าได้ ไฟเป็นอย่างหนึ่ง ไฟลุกด้วยฟ้าผ่าหรือคนจุด บางครั้งไฟป่าเผาผลาญโลกของงู ต่อเนื่องวงจรยุคเก่าของการทำลายล้างและการฟื้นตัว แม้โลกจะจางหายไปในหมอกควันจากกองขี้เถ้ายังมีเชื้อพันธุ์ของการเปลี่ยนแปลง เฉพาะรายแตกดับ แต่ชีวิตที่ยืดหยุ่นและปรับทนได้อยู่ทนทาน ธรรมชาติรังเกียจความว่างเปล่า และหลังจากภัยพิบัติตามธรรมชาติ สิ่งมีชีวิตได้เร่งรีบปฏิรูปพื้นดินที่ถูกทำลาย พวกงูกลับมาสำรวจแหล่งล่าที่ถูกเผาไหม้จนเกรียมของพวกมัน สัญชาตญาณบอกพวกมันว่าพวกเหยื่อนำหน้ามาก่อนแล้ว งูเกือบ 3,000 สายพันธุ์คืบคลานอยู่บนโลก นักล่าของโลกที่มักหลบซ่อนจากสายตาของเรา แต่ในใจกลางของเราพวกมันปรากฏขึ้นลางๆ เช่นเดียวกับเหยื่อแท้จริงของพวกมัน